สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันกับหวยลาวพัฒนานะคะ สูตร ยี่สิบห้า คู่นะคะ งวดประจำวันศุกร์นะคะ ที่ สิบแปด เนาะ แอดก็ทยอยลงแนวทางเรื่อยๆเลยนะคะ วันนี้ก็มีเวลาทำแล้วนะคะ ไม่เหมือนช่วงที่มีหวยไทยนะคะ วันพุธนี่ทำแนวทางไม่ทันเลยนะคะ ขออภัยเด้อ เน้นและย้ำนะคะ ถ้าแนวทางไหนไม่เห็นนะคะ เจอกันในชุดสรุปอีกรอบหนึ่งนะคะ แนวทางมีหลากหลายแนวทางเนาะ ก็เป็นแนวทางทุกคนนะคะ เป็น เอฟ ซี แนวทางไหนก็เลือกไปก็จัดไปค่ะทุกคน แอดไม่รู้ว่าหวยจะออกอะไรนะคะ แอดคิดว่าสูตรไหนดีสูตรไหนเจ๋งนะคะ แอดก็เอามาทำเป็นแนวทางให้ทุกคนนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ ความหมานความเฮงความปังของงวดวันที่ สิบแปด นะคะแอดฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคลิป ติดตามโฆษณาให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดไลค์นี่สำคัญเลยนะคะ เพื่อนๆจะได้ เห็นค่ะ มันเป็นการเปิดการมองเห็นอีกหนึ่งทางนะคะ ให้ช่องนะคะ ทุกคนจะได้แบบว่าเพื่อนๆจะได้เห็นกันนะคะ หลายๆท่านก็ไม่เห็นคลิปเนาะ แอดก็จะจะหายังไงนะคะ ตอนนี้นะคะ YouTube เขาปรับไอ้นั่นนะคะ ทุกคน เหมือนเขาปรับอะไรก็ไม่รู้นะคะ ต่อไปนี้แอดจะไม่เห็นความคิดเห็นทุกคนแล้วนะคะ แบบว่าเก็บตกนะคะ เก็บตกความคิดเห็นนะคะ เพราะปกติถ้าไม่เห็นความคิดเห็นใน YouTube นะคะ แอดจะไปดูในสตูดิโอนะคะ ไปดูในสตูดิโอแล้วมันก็จะมีความคิดเห็นที่เราไม่ได้ตอบนะคะ ขึ้นมาบ้างนะคะ อาจจะแบบว่าไม่ได้ครบทุกท่านนะคะ ข้อความไหนที่แอดไม่ได้ตอบนะคะ แอดก็จะเห็นบ้างนะคะ บางบางท่านนะคะ แต่ต่อไปนี้แอดไม่เห็นเลยค่ะ มันขึ้นมาใหม่ร้านค้าอะไรแอดก็ไม่รู้นะคะ แอดก็ยังทำไม่เป็น เขาปรับปรุงใหม่หรืออะไรก็ไม่รู้นะคะ ตายบัวบาทนี่ เออ ถ้าคราวนี้ความคิดเห็นไม่แจ้งเตือนนะคะ แอดไม่ได้ตอบคอมเมนต์นะคะ อย่าว่าแอดเด้อค่ะ อย่าว่าแอดเด้อ เฮ็ดจังไดล่ะบาดนี้เฮาคือสิได้เห็นแจ้งเตือนคอมเมนต์ บางทีคอมเมนต์ก็ไม่แจ้งเตือนเลยนะคะ ทุกคน เฮ็ดจังไดเฮาคือสิได้เห็นความคิดเห็นกันบาดนี้ <laughs> คักแท้ได้บาดนี้ยุ่งยากคักแท้ได้บาดตายบ่เฮ็ดจังได๋ ถามกันคือสิได้ตอบบาดนี้ แท็กเอาเด้อ แท็กเอาเด้อ เฮ็ดจังไดก็จังซั่นแหล้ว บุญวาสนาเดี๋ยวเฮาบาดได้เห็น ถ้าแอดเห็น ถ้า ถ้าแอด แอด แอดเห็นแอดตอบเด้อค่ะ แอดบ่เห็นแอดขออภัยเด้อค่ะ ทุกคำถามนะคะ บางที ตายบ่ข่อยสิเฮ็ดจังไดข่อยคือสิเห็นคอมเมนต์พวกเจ้าบาด <laughs> เพราะว่ามันไม่แจ้งเตือนนะคะ ทุกคนมันไม่แจ้งเตือนนะคะ ไม่ได้แจ้งเตือนทุกทุกคอมเมนต์เด้ มันบ่ได้เตือนทุกคอมเมนต์เด้ค่ะ แอดก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นอีหยัง แอดแฮ่งเฮ็ดบ่เป็นแฮ่งปึกอยู่ เนี่ยที่ปกติมันจะมีความคิดเห็นมาใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนนี้มันเป็นร้านค้าขึ้นมา เอ้า ร้านค้าอีหยังเนาะ แอดไปกดเฮ็ดอีหยังจังใดเดี๋ยว ตายบ่ โอ้ย เอานี่ละบอกแจ้งไว้นะคะ แจ้งไว้ทุกคนแจ้งไว้นะคะ บางที เอาเดี๋ยวสิว่าโอ้ยคือสมัยยิงเนี่ยถามหยังก็บ่ตอบสิว่าล่ะบ่แม่นเด้อค่ะแอดบ่เห็นเด้อค่ะบ่เห็นเนาะเอามาเข้าเรื่องเอ่อสูตรเอ่อยี่สิบห้าคู่ของเรานะคะ ปังมากนะคะ สูตรปรับปรุงใหม่นะคะ แต่นะคะมันมีแต่ด้วยแบบนี้งวดวันศุกร์นี้แอดไม่ค่อยมั่นใจนะคะ ทุกคน เน้นระย้ำว่างวดวันศุกร์นี้ไม่ค่อยมั่นใจค่ะบ่ฮู้สิสิแม่นบ่ค่ะ หรือสิจั่งใดค่ะบ่บ่ค่อยมั่นใจค่ะ แต่ว่าสูตรให้แบบนี้ก็เป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าเออเออแต่วันนี้วันศุกร์นี้ก็ยังไม่ค่อยมั่นใจนะคะ แต่ว่าตามเขาก็ว่ากันไปตามสูตรเนาะเอามาดูกันนะคะ ทุกคนก็เข้าไปนะคะ เป็นที่แอดตีตารางเนาะแอดเอาเจ็ดแปดเก้าตัดนะคะ ทุกคนก็จะเห็นเนาะแอดก็เอาเลขไหลมาใช้เป็นประโยชน์นะคะแอดเอาเจ็ดแปดเก้าตัดซึ่งมันไม่มีแปด แปดหายเนาะแอดเขียนไว้อยู่ค่ะแปดหายนะคะ ไม่มาจริงๆค่ะ ทุกคนผลหวยออกนะคะหนึ่งแปดศูนย์ ศูนย์เจ็ดเก้านะคะ ก็คือมันออกบนศูนย์เจ็ดเก้าออกล่างศูนย์ศูนย์นะคะ แต่ว่าถ้าพี่น้องทางอุบลยโสนะคะกาฬสินธุ์อะไรไปทางนู้นหกตัวนั่นตายแอดเลย <laughs> แปดแปดมาเต็มๆได้บางบางท่านเอาหนึ่งแปดนะคะ บางท่านเอาหนึ่งแปดถ้าผลหวยไม่เหมือนกันอย่างนี้อย่าไปสนใจเลขดับนะคะแอดแนะนำนะคะ อย่าสนใจเลขดับนะคะ เพราะว่าโอ้แต่ละทิศแต่ละทางมันเอาทุกทุกที่นะคะ ทุกคนถ้าเป็นเนี่ยอย่างเงี้ยอย่าสนใจเลขดับเลยค่ะ เอาเลขเด่นเราดีกว่านะคะ นี่นะคะ ทุกคนถ้าแอดเอาแต่เก้ากับเจ็ดนะคะเก้ากับเจ็ดมันก็จะได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าโอ้เก้าคู่นึงค่ะนี่เก้าเจ็ดนะคะ แต่แอดดันเออเอาสองนะคะ เอาสองกับห้าล้านมาด้วยนะคะ เอาสองห้าล้านมาด้วยมาตัดได้สองหกเอาหวยไทยเลยได้เฮ้ยสองหกนี่นี่นะคะ เอาเอาเอาสองหกล้านมาตัดอีกรอบนะคะ เพราะว่า เพราะว่าอันเอาเอามาตัดเพราะว่างวดก่อนนี้เอาแปดหนึ่งล้านมาตัดแล้วมันก็เข้าตรงอย่างเงี้ยพอดีนะคะเออแต่อันนี้ก็คือเป็นของแอดนะคะเก้าเจ็ดนี่เป็นของแอดนะคะเก้าเจ็ดเพราะว่าไม่มีแปดนะคะแอดเอาเก้าเจ็ดแปดมาตัดค่ะทุกคนนี่เข้านะคะ สถิตินะคะห้างวดเข้าห้างวดนี่งวดก่อนเข้าแปดเก้าหนึ่งเก้านะคะงวดนี้งวดที่หกเข้าไปที่เก้าเจ็ดนะคะทุกคนเก้าเจ็ดเข้าทั้งหวยไทยเข้าทั้งหวยไทยหวยลาวเลยนะคะ วันศุกร์เอ้ยวันวันเสาร์อาทิตย์นี่เตรียมรับเลยนะคะ เตรียมรับแนวทางหวยไทยได้เลยนะคะ ใครที่รอชุดยี่สิบห้าคู่นะคะ ชุดยี่สิบห้าคู่เห็นไหมนะคะ ปรับสูตรใหม่นะคะแอดเขียนว่าสี่หายใช่ไหมคะสี่ไม่มาจริงๆเลยนะคะ ผลหวยออกนะคะเก้าหกสองนะคะเอ่อล่างออกศูนย์ศูนย์นะคะนี่อันนี้หวยไทยนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะทุกคนเออนี่เนาะเน้นๆแข็งๆเลยแอดรู้สึกว่าสูตรปรับปรุงใหม่นี่ทำให้แอดมั่นใจนะคะสำหรับสูตรยี่สิบห้าคู่คือคือเราหาตัวเด่นมาตัดเอาค่ะ เอาตัวเด่นมาตัดเอานะคะ แล้วแต่ใครเนาะตัดผิดตัดถูกกับโตไผโตมันแหละค่ะโทษเจ้าของเด้อหามโทษแอด โทษเจ้าของเนอะค่ะอันนี้ให้ดูเป็นแนวทางเฉยๆนะคะ มามาดูหวยลาวงวดประจำวันที่สิบแปดนะคะ ซึ่งเป็นวันศุกร์ที่สิบแปดแอดก็ไม่ค่อยมั่นใจนะคะ ทุกคนเพราะว่า เลขมัน จักสีวาจังไดล่ะเลขมันเป็นแปลกๆค่ะ เอามาดูกันนะคะ แสดงว่าเก้าเราจะดับไม่อยู่ใช่ไหมคะทุกคนเลขดับนะคะหวยลาวพัฒนามันเอาตำแหน่งไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคนแล้วหลักร้อยนะคะ หลักร้อยนี่มันเป็นหลักหลักหลักมันใช้หลักเดียวกันนะคะ บนกับล่างทุกคนหลักร้อยเนี่ยมันใช้หลักเดียวกันนะคะ ซึ่งแอดก็ไม่ค่อยอยากให้ไอ้ทุกคนสนใจเลขดับนะคะ แต่ก็แล้วแต่นะคะพินิจพิจารณาวิเคราะห์ดูนะคะ งวดที่เจ็ดแล้วทุกคนงวดที่เจ็ดจะผ่านฉลุยไปไหมงวดนี้ไม่ค่อยมั่นใจนะคะ บอกก่อนเด้อ งวดวันศุกร์ที่สิบแปดนะคะสิบแปดตุลาคมชุด สูตรยี่สิบห้าคู่นะคะ ชุดเต็มบนล่างค่ะ ทุกคนชุดเต็มบนล่างวันศุกร์สามหายทุกคนมาลุ้นกันว่ามันจะมีสามไหมนะคะ ถ้าสามไม่มาจริงๆนี่สูตรนี้นี่แอดว่าเป็นเลขดับด้วยได้เลยนะคะ เอาน่าสนใจอยู่ได้แอดว่าแม่นกว่าสูตรเลขดับอีกนะคะ แอดรู้สึกว่ามีความรู้สึกแอดมั่นใจตัวนี้มันจะไม่มากว่าสูตรเลขดับนะคะ ทุกคนเอาเรามาเบิ่งเข้ามาลุ้นกันว่าวันศุกร์นี่ศูนย์สี่อันสามสี่มีบอเนาะ เอามาดูชุดเต็มกันนะคะสี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสองนะคะหกแปด หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองนะคะ แปดแปด แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสองนะคะ ซึ่งแอดจะเอาตัวไหนตัดแอดเอาเจ็ดแปดเก้าตัดค่ะทุกคนเจ็ดแปดเก้าตัดนะคะแอดใช้เจ็ดแปดเก้าตัดนะคะแอดใช้เลขไหลตัดนะคะแอดตัดให้เลยนะคะเจ็ดแปดเก้านะคะ ทุกคนเจ็ดแปดเก้าใช้เลขไหลตัดเนาะไอ้นี่ไอ้นี่ของหวยไทยแอดก็ใช้เลขไหลตัดนะคะ ทุกคนใช้เลขไหลหกเก้าตัด <laughs> คิดง่ายๆนี่แหละค่ะ เอาทุกสูตรที่เรามีนะคะ เราเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์หมดเนาะเดี๋ยวตัดให้เบิ่งก่อนเด้อค่ะแป๊บหนึ่ง แอดก็ เอเจ็ดแปดเก้าเนาะมันตัวใดเนี่ยเฮ้ยมันคือหลายแท้งวดนี่ ป๊าดบักหลายมันเด้อ เอาเอาเอาลองเบิ่งลองเบิ่ง เจ็ดแปดเก้านะคะเอาเจ็ดแปดเก้าตัดเอาเลขไหลเราตัดเลยนะคะ ใช่เลยเจ็ดแปดเก้าข่อยคือหลายแท้เฮ้ย งวดนี้เยอะนะคะ ทุกคนสิบกว่าคู่สิบเก้า เท่าไหร่วะ นี่นะคะเจ็ดแปดเก้าโอ้หลายคู่เลยค่ะ หรือว่าใครตัดเก่งนะคะ ก็ลองตัดดูนะคะแอดเอาเจ็ดแปดเก้าตัดให้เลยนะคะนี่ เราตัดเจ็ดแปดเก้านะคะ ทุกคนเอามาดูกันนะคะ นี่ตัดแล้วนะคะ วันศุกร์นี้ยี่สิบห้าคู่ชุดเต็มบนล่างนะคะ ได้ยินเสียงแอดชัดเจนไหมเนาะ นี่นะคะแอดตัดให้เลยนะคะ สถิตินะคะนี่ตัดให้นะคะแอดตัดให้ก็จะเหลือสี่แปด สี่เก้านะคะห้าแปด ห้าเก้า หกแปด หกเก้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดแปด แปดเก้านะคะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง นะคะ ทุกคนตามนี้เลยนะคะ อันนี้คือเอาเจ็ดแปดเก้าตัดนะคะ ทั้งหมดจะ กี่คู่นี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก คู่นะคะ ถ้าเอาเจ็ดแปดเก้าตัดไม่รู้ตัดถูกไหมนะคะ ทุก เอฟ ซี มีอ่า มีตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นที่ชอบก็เอามาตัดได้เลยนะคะ อันนี้เป็นเม็ดเดียวใช่ไหมคะสี่นะคะ นี่ถ้าสมมุติว่าสี่จะมานะคะ ก็เอา สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง นะคะ แอดไม่รู้ว่าแอดตัดถูกไหมนะคะ แต่แอดเอาเจ็ดแปดเก้านะคะ เจ็ดแปดเก้าเลขไหลมาตัดค่ะทุกคน หรือว่ามันจะมาออกทางนี้บอกหกสองนี่คือเลขไทยเลยนะคะว้ายเอาอันนี้ตัดตามสูตรเด้อผู้ใดเก่งก็ตัดเอาค่ะ ตัดไพ่ตัดมากนะคะ อันนี้แอดตัดตามสูตรให้นะคะ สูตรปรับปรุงใหม่นะคะ สถิติหกงวดเข้าหกงวดเลยนะคะ งวดนี้ไม่ค่อยมั่นใจค่ะ งวดก่อนนี่เขาบนเลยค่ะ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนั่นแหละค่ะ ก็ลองดูนะคะ ลองดูสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ